ส่องเลขฝาโลง เพื่อนตลกแต่งหน้าศพโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ลูกชายเผยจัดคอนเสิร์ตหลังสวดทุกคืน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาสหสามัคคีธรรม วัดช้างใหญ่ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ญาติและครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลศพโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ดาราศิลปินตลกชื่อดังที่เสียชีวิต โดยมีกลุ่มศิลปินตลกแต่งหน้าศพฟรี จากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย มาแต่งหน้าศพให้กับโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ก่อนจะมีพิธีรดน้ำศพ ซึ่งร่างของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มจะแต่งกายในชุดสีขาวทั้งชุด ส่วนบรรยากาศบริเวณโดยรอบจัดตั้งเต็นท์ระบบเครื่องเสียงกับโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้สำหรับประชาชนที่มาร่วมในพิธี และจัดเตรียมสถานที่บริเวณเนินศาลาให้สวยงาม นายยูโรอายุ ยี่สิบสอง ปี ลูกชายของโป๊งเหน่งได้เปิดเผยว่าเบื้องต้นสำหรับการจัดงานพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อจะสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึง สิบหก กรกฎาคม และฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยทุกคืนหลังเสร็จพิธีสวดอภิธรรม จะมีการจัดมินิการแสดงของศิลปินดาราตลกทุกคืน โดยคืนวันที่ สิบหก กรกฎาคม มีคอนเสิร์ตของศิลปินตลก ดารา นักร้อง ซึ่งจะเป็นการจัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ที่จะครบรอบวันเกิดในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ในอายุครบ ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเลขฝาโลงศพที่บรรจุร่างของตลกดังโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ก็คือเลข แปดสาม งานนี้บรรดาเซียนหวยก็ไม่พลาดอีกเช่นเดิม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ